ดื้อเป็นไดบัดนี้ เล็กน้อยขี้ดื้อเป็นจั่งใดบัดนี้ ฮะ เจ็บขาบ่น่ะจะเห็นน้องซันตัง อย่างงับขาน้อง เป็นไดวิวบนก็วิวล่างอ่ะ <laughs> อันใดปลอดภัยก่อนกัน <laughs> ข้างล่างเด้ปลอดภัยอ่ะ <laughs> ตังพอแล้วตัง แล้วแกล้งน้องไว้ล่ะมะโอ้โหไม่แม่ซอยชีวิตกูชีพนี่ล่ะเอ้า เอ้า กูชีพ กูชีพกูชีพ เอ้าสิแล่นเฮ็ดหยังฮะน่ะ สตังก็แล่นนำบ่ได้คือน้องอะ พี่สตังก็สิเสียใจเด้บัดนี้ ขึ้นบ่ขึ้นกับแพงกับน้องบ่ น้องแม่อุ้มขึ้นเอ้า เอ้า เห็นเขาขึ้นก็ขึ้นน้ำ เอ้า โตนขึ้นโตนลงอยู่หันน่ะ คือว่าสิย่างถึงเวที ฮะ อย่าเห็นน้องแหง ตังอย่าเห็นน้องแหงน้องเจ็บ เออโอ้อีหล่าน้อยคนหูตัว เอา อยากอยู่วิวข้างบน เฮ้ยต้นขึ้นต้นลงอยู่หัน โอ้ยเห็นไหนนี่ หึ เห็นไหนน้อบัดนี้ ฮะ บ่แม่นเด้ตัง เซ็งเด้มือกล่องเซ็งเด้
ตายหายังไงที่แตกกับตายอยู่ซื่อๆยกฟังเว้ย
อย่างน้อยบัดนี้
หมุนหมุนหรอกล่ะน้ำแมงสีแดงข่อยว่ามันพ่อมันแม่กูหรอก
อย่างน้อยบัดนี้ อย่างน้อยวันนี้ ถอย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  ถอย ย้ายข้างบ้านจมให้ลูกให้เต้าถอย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  หานี่ไหมล่ะมา <laughs> หาเร็วตัง ตัง ตัง ตังเอ้ย ติ๊ต่า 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 ติ๊ตาเงี้ยวเงี้ยว ติ๊ตาเงี้ยวเงี้ยว มาเงี้ยว เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว เงี้ยวเงี้ยว เงี้ยว เงี้ยวเงี้ยว เอ้ยเนาะ น้อยหลายก็แทบสิมองบ่เห็น อุ้ย สิเอาไหนแตง เอาไหนแตงไปตากไหนแตงไว้ แม่สิเก็บไหนแตงไปฝังไว้โพ้นไปปลูกไว้โพ้น เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่สิเอาไหนแตงไหนบังหะตัวนี้เบิ่ง ลบเอาขาหน่อยๆออก สิไปปลูกไว้ให้แม่ไปถางให้เสมอเบิ่ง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 โอ๊ย ลบแน่ โอ้ย แตงไทย ติ๊ต่าสร้างเป็นคนจังสี่เนาะ บ่แม่น บ่แม่นของเล่นเด้ แม่ตากไหนแตงไว้ แม่จะไปปลูก บ่ให้เด็กน้อยมาเล่นเด้ เศร้าเด้อ